สวัสดีครับ สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็ เลิกเรียนแล้วเดินทางกลับบ้านนะครับผม
สวัสดีครับ โอ้โหปีศาจ เฮ้ยนับลูกนับเก็บ กินเป็นบ่อ จับหมูใหญ่เถอะลูก
<laughs> เก็บถือไปถือไปกินได้ปะนั่น
เอาไปทิ้งไม่ได้บุนี่เก็บ เก็บดิ
ถือได้ปะ
เอาถือบ่กินหรอก
กินไม่ได้
เก็บงาลูก
นึกง่าย
เอาเก็บงา
เน็บไม่ได้
จอดกินก่อนสิ
จอดกินกัน
ไปถอดลามมันบ่คือดอกเบิ่งโอ้ยเอาพี่เลิศนะ
มีห่วงอีกเก็บหาไป
ถ้ายังกินบ่ได้ดอก ความสามารถบ่พอ
หาไป เอาไปลูกเอาไป
ความสามารถปลาขะแยงไม่พอ
เนี่ยพี่เลิศก็หอบเหมือนกันครับหอบถือไปเหมือนกัน
เอาเน็บงามาลูกโอ้ ไม่ถึงเน็บงาเลยเหรอ
ยังไม่ทันหูเน็บ แล้วเดินมานะครับผม ก็ถึงบ้าน แซมสันขวัญเมืองแล้ว ก็แย่งก็ย่างหางสี่ลูก
จังสี แกงกันสีแหละ โอ้หายเลย
เอาเด้อครับเด้อ FC ครับฟังเทศน้ำเด้อครับเด้อ
เออน้ำหมูอยู่เฮือนนะเว้ย
นี่ก็จะเป็นบ้านของน้องนโม บ้านสร้าง นโมเอ้ยเสียละ
ยังตั้งไหนกู กินน้องๆเลยมัน
โอ้วิ่งอ้อมคอกแล้ว
ต้องมานั่นที่สุดใจ
<laughs> แก กองสับปะรดเยอะครับผม
ว้าวว้าว
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อ้วนครับปลากระแยงเราเริ่มอ้วนแล้วน้องค้ำคูณเรา พี่เลิศเราก็อ้วนครับดูครับ
ถอย ถอยลูก
โอ้ย จะถึงบ้านแล้วจะถึงบ้านแล้ว น้องอุ่นแม่นิโค ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยครับ แม่นิโคเรายังไม่ได้เข้าบ้านเลย ดูบ้านครับดูบ้านเดินเข้าบ้านเลย วันนี้น้องมาส่งที่บ้านครับ มีคนมาต้อนรับแล้ว มีแขกมาต้อนรับแล้ว
มาส่งพี่เลิศรักแค่นี้พอ
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้ยสิไปนอนกับเขาเลยพอ ไปก่อนนะพี่เลิศ
<laughs> นอนนะพี่เลิศปะลูก
ไปเบิ่งแล้วคือสินอนมาหลับเพิ่นวะ
นอนกับพี่เลิศปะ <laughs>
ไปแล้วคร
ครั
บั
บผม
ไปไปถอยลูก
เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้า
ไป
ไป ลักกี้มารับแล้ว เดินคู่กับพี่เลิศเลย ครับ ไปลูกไปอาบน้ำไป นี่ก็จะเป็นที่ผูกของแม่นิโค ไปอาบน้ำ นึกว่าจะเป็นพี่ฟุก เอาลง เอาลงดีๆเอาลง เอา อยู่น้ำนะครับเลือดเรา หิวน้ำแล้ว นอนกินน้ำเลยครับ เล่นกับน้องเหนื่อยครับเล่นกับน้องเหนื่อย อิ่มแล้ว แล้วเราก็อาบน้ำให้พี่เลิศกันครับ นอนลง เดินนอนลง นอนลงดิ นอนทับสายยางจังได้ นอนลง นอนทับสายยาง เลิศ อาบน้ำก่อนนอนครับอาบน้ำก่อนนอน เบียนมาเบียนมาเบียนมานี่มามามา มาลูกมามา เอา อ๋อล้างงาออกก่อน เวียนหมุน หมุนลูกหมุน มาลูกมาหมุนมา ขโมยกินต้นกล้วยพอดุลแล้ว มาเลยมาไปไปไปกลับบ้านไป ไปไปไป ลงมา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ดู เฮ้ยดูดูดู ไหนที่หนูผูกอยู่ไหน ไหนที่หนูผูกอยู่ไหน เออเออ เออ เออ ไปเอาหญ้าก่อนมานี่ หอบมา หอบมาเออหอบมาหอบมาหอบหญ้ามาหอบมาหอบ หอบมาหอบหอบหอบดีหอบไปเออหอบไปหอบมา หอบมาหอบหอบมา หอบไปหอบเออหอบมาหอบหอบเออหอบ หอบไปหอบไปกิน เออถือหญ้าไปกินแล้วโอ้โอ้โอ้รีบเลยรีบเลยรีบเลยไปไหนเวกเอียกเวกถอยเฮา ถอยเลยถอยมาตะเลิดแล้วถอย หอบมานี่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 เออมานี่มานี่ตะเลิดมองแล้วโอ้ย มา <laughs> ตะเลิดมองแล้ว เอาอะ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราขอผูกเลือดรักกันก่อนนะครับผม โอเคเราก็มาถึงบ้านแล้ว ผมก็ยืนกินหญ้าครับยืนกินหญ้า นี่กับน้องเหนื่อยครับผม นี่กับน้องเหนื่อยอาบน้ำกินหญ้าครับพี่เลิศของเรา โอเคครับ FC ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมให้กับช่องพายเลิศลักษณ์ด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับก็เรียกเอาบนสูงบน เอาบนอาทักกวนกันเลยยกขาด้วยบนยกขา ยก ยกยกขวาไหนทักกวนทักกวนทักกวนก่อนทักกวนนี่ทักกวนปิดท้ายครับ บ๊ายบายครับ